ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Andante Cantabile ช่องนี้มีความสุข และวันนี้เราก็มาพบกับข้าวตู <laughs> ไม่ใช่ค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับ My Kinda Sunday Vibe และเสียงเพลของข้าวตูนะคะ ช่วงนี้จะเห็นว่าความยาวของคลิปเหมือนจะมากขึ้นนิดนึงใช่ไหมคะ เป็นเพราะว่าน้ำหวานเนี่ยลดการเร่ง speed ของคลิปค่ะ จากทุกคนช่วยกัน request มานะคะว่าฟังไม่ทัน แต่ยังไงน้ำหวานก็ยังอยากจะได้ feedback เรื่อยๆอยู่นะคะว่าประมาณนี้ดีแล้วหรือว่าช้าเกินไปอะไรแบบนี้ My Kinda Sunday Vibe สัปดาห์นี้นะคะ ซีมไม่ชัดเจนค่ะ แถมไม่ได้ paint ด้วย ไม่ใช่อะไรนะคะ ตื่นสายค่ะ วันนี้พอตื่นมานะคะ ดูนาฬิกาแล้วก็มีเวลาเฉพาะแค่ออกกำลังกายอาบน้ำแล้วก็ทานข้าวเช้าก็ต้องเตรียมตัวเข้ากับ online church ทันทีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นน้ำหวานก็มีเวลาจัดการตกแต่งนะคะ แค่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีก่อนที่โบสถ์จะเริ่มค่ะ น้ำหวานก็เลยใช้วิธีตัดแปะนะคะ ตัวนี้ที่เป็นนิตยสารแจกฟรีของ Uniqlo ค่ะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามีคนถามถึงน้องเล่มวีคนะคะ ว่าทำไมช่วงนี้ My Kinda Sunday Vibe น้ำหวานไม่ได้ใส่ในเล่มนั้น น้องหมดค่ะ หน้าสุดท้ายเราทำตรงคำว่า five header ideas นะคะ และด้วยความที่เราไม่ได้มีคอนเซ็ปต์ในการตกแต่งมากนะคะ รวมไปถึงว่าใช้พวกตัดแปะค่ะ น้ำหวานก็เลยคิดไปถึงช่วงที่น้ำหวานเคยทำ study with me อู้นานมากแล้วหลายปีมาแล้วนะคะ ที่การตกแต่งในช่วงนั้นเนี่ยจะเน้นการใช้ปากกาสีมากมายนะคะ รวมไปถึงฟอนต์ที่หลากหลายค่ะ ปากกาที่น้ำหวานใช้หลักๆตอนนี้นะคะ นอกจากน้องซากุระโบไซที่เป็นปากกาเจลแล้วเนี่ยก็คือน้องโมนามิ Dusty Floral นะคะ หัวข้อการเทศในวันนี้ค่ะ คือคำว่าซื่อสัตย์และสัตย์ซื่อ ตัวนี้เนี่ยมาจากพระธรรมสองโครินธ์บทที่แปดข้อที่ยี่สิบเอ็ด และที่น้ำหวานเคยบอกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ว่าเมื่อไหร่ที่ชื่อของพระคัมภีร์เป็นชื่อเมืองหรือชื่อกลุ่มคน แปลว่าเป็นจดหมาย อันนี้ก็เป็นจดหมายอีกฉบับหนึ่งที่อาจารย์พอลหรือว่าอาจารย์เปาโลเขียนส่งไปให้กับชาวโครินธ์ค่ะ ข้อความในพระคัมภีร์นะคะ ก็คือบอกว่าเพราะว่าเราจะเป็นคนซื่อสัตย์ไม่ใช่เฉพาะต่อสายพระเนตรของพระเจ้า แต่ต่อสายตาของคนทั้งหลายด้วยค่ะ คราวนี้อาจารย์ก็ได้เทศนะคะว่าแล้วคำว่าเป็นคนที่ซื่อสัตย์หรือสัตย์ซื่อเนี่ยมันควรจะต้องเป็นอย่างไร อย่างแรกคือเราต้องซื่อสัตย์แม้ในสิ่งที่เล็กน้อย และในสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุด ฉะนั้นก็คือการที่เป็นคนซื่อสัตย์ต่อตนเองค่ะ เพราะแท้จริงแล้วเราสามารถโกหกใครก็ได้นะคะ แต่ว่าหากเรายังเป็นคนที่ปกติชนทั่วๆไปแล้วการโกหกตัวเองนั้นเป็นสิ่งที่ยากมากทำแทบไม่ได้เลยค่ะ เราอาจจะบอกว่าเราไม่ได้ตั้งใจแกล้งเพื่อน เราไม่ได้ตั้งใจทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่เรารู้อยู่แก่ใจว่าแท้จริงแล้วเราคิดอะไรเราตั้งใจว่าอะไร เพราะฉะนั้นแล้วคนที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อตนเองก็คือคนที่ความคิดกับคำพูดหรือการกระทำนั้นไม่ตรงกันค่ะ ในพระคัมภีร์ภาษาอังกฤษฉบับ World English Bible ใช้คำว่า honorable ที่แปลว่าควรค่าแก่การยกย่องในคำว่าซื่อสัตย์ค่ะ และนั่นก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้อดีตประธานาธิบดีโทมัสเจฟเฟอร์สันเคยพูดว่าความซื่อสัตย์คือจุดกำเนิดของปัญญา ในข้อที่สองนะคะ คือเมื่อเราได้มีความซื่อสัตย์ต่อตนเองแล้ว เราก็ควรจะซื่อสัตย์ต่อผู้อื่น เพราะความซื่อสัตย์ต่อผู้อื่นนั้น คือวิธีที่เราแสดงออกถึงความเคารพเขาค่ะ ซึ่งความซื่อสัตย์ในหมวดนี้นะคะน้ำหวานขอเสริมว่าไม่ใช่แค่เฉพาะบุคคล แต่หมายถึงหน้าที่ของเราด้วยค่ะ แล้วเหตุใดความซื่อสัตย์กับความเคารพถึงมีการเชื่อมโยงกัน เราจะหลอกใครสักคน เพราะว่าเราเชื่อว่าเขาจะไม่สามารถคิดทันเรา เขาจะไม่สามารถมีความรู้ได้มากเท่าเราใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราโกหกใคร ก็แปลว่าเราอะดูถูกระดับสติปัญญาของคนคนนั้น ซึ่งโดยแท้จริงแล้วการที่เราหลอกใครสำเร็จ อาจจะไม่ได้แปลว่าเราฉลาดมาก แต่เพราะคนคนนั้นไว้ใจเรามากเกินไป และสุดท้ายคือความซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า หากเราไม่สามารถจะซื่อสัตย์ต่อคนที่อยู่รอบตัวเรา แล้วเราจะเอาอะไรเป็นหลักฐานยืนยันได้ว่าเราซื่อสัตย์ต่อคนที่เราไม่ได้เห็นด้วยตา ในโลกที่บิดเบี้ยวนี้การที่จะเป็นคนซื่อสัตย์เหมือนเป็นการเดินทางสวนกับคนอื่น ในพระคัมภีร์เองก็มีตัวอย่างบุคคลมากมายที่เป็นคนซื่อสัตย์มุ่งมั่นในการทำงาน แต่ถูกใส่ร้ายจนต้องติดคุกหรือเกือบถูกฆ่า แต่รางวัลที่เขาได้มานอกจากเป็นรางวัลจากพระเจ้าในภายหลังแล้ว ยังเป็นความภาคภูมิใจตนเอง ที่เขาหันหลังกลับไปถึงการกระทำครั้งนั้น และเขาก็ไม่รู้สึกเสียใจเลย การยืนหยัดในความถูกต้องท่ามกลางกระแสลบอันเชี่ยวกราด แน่นอนว่าเป็นเรื่องที่ยาก แต่ท่ามกลางความมืดมิด ถ้าไม่มีใครสักคนจุดเทียน โลกนี้ก็คงจะมืดดำเกินไป God bless you all.